ครับผม สวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ วันนี้พามาชม ความสวยงามครับของเจ้าโชกุน นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ ไก่ต่อไก่ตั้งนะครับ ผมไก่ขันนับดอก ของ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเราอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เดินทางมาจากภาคใต้นะครับ มาจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ เพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์ ที่ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับ ความสวยงาม จะนี่เป็นโชกุนเนี่ยเป็นลูกผสมไก่ฟีนิกซ์นะครับ ไก่หางยาว สวยครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาออกหากิน ออกเล่นดินด้วยนะฮะ แล้วก็ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับดิน กินหญ้า กลางคืนก็จะบินเข้าขึ้นมานอนบนกรงเนี่ยนะ อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะฮะเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็ยังตื่นอยู่นะฮะ เพราะว่า อยู่กับตัวเมียแล้วครับ ใช้ตัวเมียผสม2ตัวนะ ตามไปดูครับ นี่นะ เป็นพ่อพันธุ์ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับผม หากินปลวกครับ กินปลวกกินดินกินหญ้าไปนะฮะ สวยงามครับตัวนี้ ซึ่งลูกเขาก็ ตอนนี้กำลังเริ่มสร้างผลงานนะครับ เป็นไก่ที่มาจาก บ้านไร่ไก่แจ้ ฟาร์มนะครับ ที่บางสะพาน ของคุณสมนึกนะฮะ ครับผมก็ เสนอที่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับทริปนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ